มุมมองของวิศวะชีวการแพทย์เนี่ยเรามองว่าปัจจุบันเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มีข่าวทั้งโรงพยาบาล เอ ไอ การที่แพทย์สามารถใช้เครื่องมือแพทย์แบบใหม่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการเรียนการสอนแบบนี้อยู่แล้ว ทีนี้การที่วิศวะเกิดการเรียนการสอนไม่ได้มีการทำงานร่วมกับแพทย์ มันทำให้บางครั้งเราตามเทคโนโลยีไม่ทันนะก็เลยเริ่มมีการพูดคุยกัน
มี นักเรียนที่เข้ามาเรียนแพทย์ที่มีความถนัด ที่จะเรียนวิศวะร่วมด้วยอยู่แล้วเราก็เลยมาคิดกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้โอกาสเนี้ยผลิตบุคลากรทางการแพทย์อีกประเภทหนึ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ ก็เป็นสิ่งที่น่าทำ
หลายคนก็มองว่านักศึกษาที่จบไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก็คิดง่ายๆเลยก็คือแพทย์ที่สามารถเป็นดีไซเนอร์ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ได้ เรายกตัวอย่างอย่างเช่น เกิดการตาบอดนะหรือว่าสมองตาย ตอนนี้เริ่มมีเทคโนโลยีหลายอย่างแล้วเพิ่มเติมขึ้นมา เราก็เริ่มตรงนั้นศึกษามาได้เรื่อง precision medicine เรื่องการใช้ เอ ไอ เข้ามาในการแพทย์ ถามว่าที่คณะวิศวะมีไหม ก็ไม่มีเป๊ะๆอย่างนี้นะ คณะแพทย์มีไหมไม่มีนะฮะ และแกปตรงนี้มันเป็นส่วนที่จะช่วยชีวิตคนได้มากขึ้น แล้วเลยมองว่าหลักสูตรนี้เราจะพยายามทำให้เกิดแพทย์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นนะแพทย์นวัตกร ต่างกันฮะ ต่างกันชัดเจนฮะ ในกรณีนี้แพทย์คนนี้หลักๆ แพทย์รักษาคนไข้ แพทย์สามารถดีไซน์ต่างๆได้ ตัววิศวะเอง ถ้าเข้ามาสายวิศวกรรมชีวการแพทย์ เขาคือ engineer เขาคือคนที่จะ develop ตรงนั้นนะ จากต้นทางไปถึงปลายทาง แต่ในขณะเดียวกันเขาต้องคุยกับแพทย์ซึ่งเป็นผู้ใช้อุปกรณ์ตรงนี้ อุปกรณ์การแพทย์ไม่มีประโยชน์เลย ถ้าไม่มีการนำไปใช้ในการรักษาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราผลิตบุคลากรสองคนขึ้นมาพร้อมกัน
เราจะเริ่มรับปีแรกก็คือปีการศึกษาหกสามนะครับ จริงแล้วไม่ใช่หลักสูตรใหม่นะนี่เป็นโครงการร่วมสองหลักสูตรคนที่จะเข้ามาเรียนก็ยังเรียนแพทย์เต็มหลักสูตรหกปีเหมือนเดิมเพียงแต่บวกหนึ่งปีที่เป็นวิศวะแล้วก็ภายในเจ็ดปีนี้ก็จะมีการผสมผสานโดยที่ไม่ลดเนื้อหาของเดิม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นลักษณะที่การปรับหลักสูตรเพื่อให้เหมาะสมจริงๆในการเรียนการสอน อันนี้ก็จะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าจะตอบนะข้อสงสัยได้
คือคำตอบคือรุ่นแรกแต่ไม่ได้เป็นหนูทดลอง
อ่า <laughs> หลายคนพูดคุยกันเรื่องนี้ที่จะพยายามทำให้เกิดงานวิจัยทำให้เกิดหลักสูตร แต่ครั้งนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงด้วยการนำเอาความรู้วิศวะเนี่ยมาอยู่ในตั้งแต่ปีสี่แทนที่ว่าจะจบไปเลยแล้วก็มาต่อนะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมแรกที่มีการปรับปรุงหลักสูตรของคณะแพทย์ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วไม่ได้ปรับกันง่ายๆ ก็ทุกคนก็ยินดีที่จะเหนื่อยตรงนี้ แล้วก็ยินดีจะทำให้ได้บัณฑิตที่มีคุณภาพมากขึ้น
มีแน่นอนเลยครับทางคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเนี่ยก็มีมูลนิธิที่จะช่วย support เต็มที่นะครับ
ทางแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นลักษณะ Startup Pitching ซึ่งก็เป็นกิจกรรมปกติอยู่แล้วที่เราจัดที่คณะ แล้วก็มีผู้ร่วมทุนเรียกว่า วี ซี ถ้าเขาเตะตามากนวัตกรรมนี้เขาจะสนับสนุนแล้วก็ support อีกทางหนึ่งก็คือผ่านทางทุนวิจัยของอาจารย์เองนะซึ่ง thesis บางคนอาจจะเป็นโครงการของรัฐบาล อาจจะเป็นโครงการวิจัยของอาจารย์อีกท่านหนึ่งจะมีลักษณะของการ support ในเรื่องของผู้ช่วยวิจัยนะฮะอาจารย์แต่ละคนก็ก็จะ pick up ไอเดียนั้นขึ้นมา อยากให้ตั้งใจมากกว่าฮะหลักสูตรเนี้ยมันเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าคนจะจบแพทย์เนี่ยก็ยากแล้วนะฮะ จบวิศวะอย่างเดียวก็ยากการที่จะทำสองสิ่งนี้พร้อมกันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะนะเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองว่าวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งทักษะตรงนี้มันพอที่วันนี้แต่วันนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะถูก disrupt แล้วการเปลี่ยนแปลงของเราก็คือการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับอนาคตให้ได้ถ้าเกิดมีความตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ยก็ไม่ยากและสามารถเรียนได้แน่
สำหรับโครงการพิเศษนี้เนี่ยนะเรารับรอบเดียวจะได้ครบไม่ครบก็ตามนั้นครับเปิดรอบเดียว ไม่ได้ครับรายละเอียดในเว็บไซต์นะครับประกาศไปแล้วว่าสามารถยื่นใน track ใด track หนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นสอง track พร้อมกันนะครับ
ส่วนของ
หลักสูตรแพทย์เป็นหลักสูตรไทยปกตินะครับ
ตรงหลักสูตร Biomedical Engineer เนี่ยจะเป็นหลักสูตรอินเตอร์เรามองว่าคนคนนี้จำเป็นต้องทำงานกับอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ซึ่งอยู่ในทั่วโลกซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราพยายามจะเสริมในเรื่องของ soft skill แล้วก็ถ้าบวกกับทักษะทางการแพทย์ผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งจำเป็น
ก็เป็นข้อดีนะผมว่าเพราะยังไงนักเรียนเนี่ยที่จะเข้ามา track เนี้ยต้องสอบ
ครับ
ไอ เอล ที โอ เอฟ เอล ในระดับที่สูงพอสมควร
ครับ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเรียนอินเตอร์นะ จริงๆตรงนี้เราเปิดกว้างไม่ได้กำหนดว่าควรจะต้องเป็นแบบไหนแบบไหนแต่นักเรียนแต่ละคนเนี่ย judge เองว่า สิ่งที่เหมาะสมที่ควรจะ present แล้วให้กรรมการให้น้ำหนักเนี่ยมันควรจะเป็นอะไร อนุญาตให้ทั้งสองภาษาครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตามความถนัดเลยบางคนไม่ถนัดภาษาอังกฤษต้องไปเขียนเนี่ยมันก็ทำให้ content ที่อยากจะสื่อสารเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเรื่องภาษาไม่ใช่สำคัญสำคัญคือเรื่อง content ที่เขียนมาครับใช้ภาษาไทยในการสัมภาษณ์แต่เราอนุญาตให้คนที่เข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยตอบเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้ ปีหนึ่ง สอง สามก็จะเรียนกับเพื่อนๆที่เรียนแพทย์ปกติครับปีหนึ่งเรียนที่ศาลายาปีสองปีสามเรียนที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ที่สร้างมาเพื่อรองรับนักศึกษาแพทย์โดยเฉพาะแล้วก็ปีสี่ไปเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ศาลายาปีห้า หก เจ็ดก็กลับมาเรียนกับคนไข้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาจจะเรียนที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์หรือที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่พญาไทครับ
มองว่าสนุกดีกว่าเด็กจากกิจกรรมเนี่ยโอ้งานยุ่งมากเลยนะอย่างเช่นเขาจัดประชุมเชียร์จัดอะไรเงี้ยเขาสามารถทำได้นะเพราะอะไรเพราะมีความรู้สึกว่าเขาอยากทำตรงเนี้ยแต่เรามองว่าเราเปิดหลักสูตรใหม่ที่เด็กบางคนเขาเขาใฝ่ฝันเขาอยากจะเป็นแพทย์แล้วเขาก็อยากจะมีไอเดียที่จะดีไซน์บางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าความหนักเนี่ยไม่น่าใช่หนักแต่บางอย่างเบานะแต่ไม่ชอบเนี่ยมันกลายเป็นหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นปรัชญาของหลักสูตรน่าจะทำให้น้องๆบางคนเนี่ยโอ้อยากเรียนแล้วอะไรเงี้ยอยากกลับไปอ่านหนังสือจังเลย
คือถ้าเราดู sequence ของการเรียนมันก็เหมือนปกติ
อืม
ไม่ได้หนักกว่าแพทย์ปกติหรือไม่ได้หนักกว่าวิศวะปกติเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มาเรียนซ้อนกันทั้งแพทย์และวิศวะภายในปีเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่
อืม
มี passion เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็สามารถที่จะเรียนอย่างมีความสุขได้ก็จะทำให้มี motivation ในการเรียนดีกว่า ทั่วๆไปด้วยซ้ำไป
ถ้ามองว่าโทในปกติเรียนสองปีกลุ่มบางวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่น้องเรียนมาอยู่แล้วเราก็จะทำเรื่อง waive รายวิชาที่บางครั้งแล้วทับซ้อนอีกอันหนึ่งก็คือว่าปีแรกเนี่ยเป็น coursework ปีที่สองเนี่ยเป็น thesis การเรียนไปด้วยแล้วก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยทำ thesis ตรงนี้ไปด้วยขนานกันไปเรามองในเรื่อง design thinking เนี่ยในปีสองปีแรกเนี่ยเป็นลักษณะของ การพยายาม ที่จะเช็คว่าอะไรมันคือปัญหาจริงๆ formulate idea ด้วย coursework ต่างๆที่มาเรียนกันในปีสามแล้วก็ปีสี่ ทีนี้ prototyping อาจจะเกิดช่วงปีสี่ที่เรียนวิศวะ การกลับไป test อีกครั้งหนึ่งนะทำหลังจากจบจากตรงชีวการแพทย์แล้วแล้วกลับไปอยู่ที่รามาธิบดี สุดท้ายสิ่งที่ได้ก็คืองานวิจัย การ test ไอเดีย แล้วก็การที่สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่ทำได้จริงๆนะซึ่งมองว่ามันมันเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
ความจริงผมคิดว่าอันนี้เป็นข้อดีของ track นี้ด้วยนะครับเพราะว่าในหลักสูตรแพทย์ปกติปี สี่ ห้า หก ต้องมีรายวิชาวิจัยอยู่แล้วซึ่งนักเรียนเนี่ยต้องทำวิจัยอยู่แล้วการที่นักเรียน track นี้ผ่านปีสี่มีหัวข้อวิจัยก็จะง่ายสำหรับนักเรียนที่จะทำวิจัยต่อในปี ห้า หก เจ็ด ด้วยซ้ำไปนะ
ตอนเรียนวิชารวมเนี่ยเป็นพื้นฐานนะถ้ามองเขา engineer เนี่ยก็คือจะต้องมี sense ของ engineer อยู่แล้ว การแยกเนี่ยเป็นแยกในลักษณะของการทำ research ถ้าเรามองว่าแพทย์มีหลายแผนกคล้ายๆกันนะฮะวิศวะก็จะแบ่งเป็น track เพราะฉะนั้นการที่น้องแต่ละคนเลือกทำ thesis ไปใน area ไหน field ไหน นั่นก็หมายถึง selective course ที่อาจจะต่างกันในลักษณะของการที่เราเข้าไปในแต่ละ field แต่ละ area นะฮะอย่างเช่นหุ่นยนต์ผ่าตัด เพราะเราเห็นแล้วว่าเคสผ่าตัดนี้มีความเสี่ยง หรือว่าเคสผ่าตัดนี้อาจจะทำได้เร็วขึ้น ถ้ามีอุปกรณ์บางอย่าง และอุปกรณ์นี้ไม่มีขายที่ไหน ทีนี้เราก็มองหุ่นยนต์ผ่าตัดต้องต้องใช้ skill เชิงกล เชิง mechanic เชิงไฟฟ้า นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เป็นวิชาที่อาจจะต้องเลือกนะเพื่อเติมเต็มตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็นเทคนิคการออกแบบหุ่นยนต์นี่ฮะ
ผมคิดว่าเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปนะครับที่อยากเรียนแพทย์ด้วย ใจหนึ่งก็อยากเรียนวิศวะด้วยปกติก่อนหน้านี้มันไม่มี track ให้เดินก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ปัจจุบันเรามี track ให้แล้วที่จะมา สามารถจบเป็นแพทย์ที่มีศักยภาพอาจจะสูงกว่าแพทย์ทั่วๆไปครับ
ผมว่าแล้วแต่คนนะ มันเป็นตามความฝันแต่ละคน ซึ่งในตรงนี้เราได้ยินคำว่า telemedicine telehealth ต่างๆ health informatics เกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆ ถ้าเรามองว่าวันนี้เราจะมีแต่วิศวะ หรือวันนี้เรามีแต่แพทย์ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง passion หนึ่งที่เด็กกลุ่มนี้บางครั้งเขาเห็นแล้วเขาอยากทำจริงๆ แล้วก็โปรแกรมนี้ที่ทำให้ทุกๆคนทุกๆที่เห็นพลังของการบูรณาการข้ามสาขา ซึ่งผมมองว่าทำกันทั่วโลกแล้ว การบูรณาการข้ามสาขาแล้วก็คนละ expertise มาคุยกัน อาจารย์สองคนนี้มาเจอกัน ไม่ได้เกิดแค่การศึกษา แต่เกิดงานวิจัยใหม่ๆขึ้น และเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ได้เรียนในเรื่องนี้ ก็เลยมองว่าเด็กที่สนใจกับเรื่องที่ ตื่นเต้นทุกวันก็น่าจะเป็นเด็กที่สนใจแทร็กนี้ด้วยนะฮะ
ใช้ทุนสามปีเหมือนกันครับ มีระเบียบของมหาลัยที่บอกว่าจะลงทะเบียนปริญญาโทได้ต้องจบปริญญาตรีก่อนนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การลงทะเบียนเนี่ยเป็นหลังจากที่จบปริญญาตรีไปแล้วเพราะฉะนั้นปริญญาโทเนี่ยก็จะรับหลังจากปริญญาตรีหนึ่งปีครับ
แต่ว่าตัวตัวเขาเองก็สามารถที่จะเริ่มใช้ทุนอะไรได้ เป็นลักษณะของแค่ว่าต้องจบปริญญาตรีก่อนถึงจะได้มีวุฒิปริญญาโท เป้าหมายแรกเราอยากให้เขาเป็นแพทย์ที่เป็นแพทย์นวัตกร เป็นแพทย์ที่นอกจากเห็นบางอย่างเกี่ยวกับคนไข้ ก็ยังเห็นบางอย่างเกี่ยวกับโอกาสในการที่จะทำให้การรักษาเนี่ยดีขึ้น เราอยากได้กลุ่มนี้ แต่ถ้าเขาอยากที่จะทำสตาร์ทอัพน้องสามารถทำได้ ตอนนี้ก็มองว่าเป็นแพทย์หรือว่าเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเป็น engineer ก็แล้วแต่ความฝันของน้องเขานะ ในการที่เขาจะทำแน่นอนว่าเขาต้องทำอยู่แล้ว เพราะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์และเป็นส่วนหนึ่งของ thesis แต่มันมากกว่านั้นก็คือว่าอยากให้เขาได้ทำคือปรัชญาที่เขาจะทำสิ่งประดิษฐ์อะไรก็ได้ขึ้นมาใหม่หลังจากเขาเรียนจบ จบออกไปเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกได้ว่า บริษัทนี้คนนี้คนนี้คนนี้คุณควรจะทำอย่างนี้นะ แล้วก็รวมกันออกมาเป็นเครื่องมือแพทย์ มีการ certify แบบนี้ ร่วมกันกับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นวิศวะ pure คนนั้นอาจจะไปลงมือเยอะใน career path เขา น้องอาจจะเป็นหมอที่คอยช่วยเป็นดีไซเนอร์นะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นบทบาทต่างๆกัน
หลักสูตรเนี้ยจบแล้วคือเป็นแพทย์เต็มตัว การที่ไปเรียนไปเรียนแพทย์เฉพาะทางเนี่ยความจริงก็มีภาษีเหนือกว่าคนอื่นๆนะเพราะว่ามีผลงานวิจัย มีผลงานตีพิมพ์ โดยเฉพาะในต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยการที่จะไปสมัครแพทย์เฉพาะทาง การที่มีผลงานวิจัยก็จะเป็นอะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่น
ยอดมนุษย์ในมุมมองของการที่จะช่วยผู้ป่วยคนหนึ่งที่ตอนนี้ในโลกยังไม่มีใครช่วยได้ ตรงนั้นผมก็ถือว่าเป็นยอดมนุษย์นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นยอดมนุษย์ถึงจะเรียนได้ แต่เป็นการเรียนเพื่อจะกลายเป็นยอดมนุษย์มากกว่า ใน <laughs> มุมมองผม
เห็นด้วยครับ